ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง ยินดีต้อนรับนักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองแซง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุกท่าน มาทำความรู้จักห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซงกัน ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง ได้รับการประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า โดยได้ขอใช้อาคารเก่าของอาคารประถมศึกษา ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลหนองแซง เป็นสถานที่เปิดให้บริการแก่ประชาชนจนถึงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่เนื่องจากอาคารเก่าชำรุด มีพื้นที่คับแคบ จึงของงบประมาณในการจัดสร้างอาคารห้องสมุดประชาชนแบบถาวรที่บริเวณหน้าวัดงิ้วงาม ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองแซง ซึ่งได้ขอเช่าที่ดินของวัดเป็นที่ก่อสร้าง และเปิดให้บริการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ จนถึงปัจจุบัน ลักษณะของอาคารห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง เป็นอาคารคอนกรีตชั้นเดียว ภายในอาคารมีหนังสือ สื่อให้บริการ ภายนอกอาคารมีสวนห้องสมุดให้เรียนรู้ ที่ตั้งห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง ตั้งอยู่ซอยวัดงิ้วงาม ตำบลโคกสะอาด อำเภอหนองแซง จังหวัดสระบุรี บริการของห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง บริการหนังสือสื่อทั่วไป บริการยืมคืนด้วยระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ บริการแนะนำการใช้ห้องสมุด บริการตอบคำถามและช่วยค้นคว้า บริการ ไวไฟ บริการกิจกรรมและนิทรรศการในโอกาสต่างๆ เวลาทำการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์ และวันชดเชยนักขัตฤกษ์ กฎระเบียบ แต่งกายให้สุภาพเรียบร้อย สำรวมกิริยา ไม่สูบบุหรี่หรือนำอาหารเครื่องดื่มเข้าห้องสมุด ไม่ฉีกหรือกรีดหนังสือเอกสารสิ่งพิมพ์ของห้องสมุด ไม่นำทรัพยากรของห้องสมุดออกจากห้องสมุดโดยไม่ยืม เมื่อใช้หนังสือเสร็จแล้วควรวางไว้โต๊ะที่กำหนด ไม่เพิกเฉยต่อการนำทรัพยากรของห้องสมุดที่ยืมไปมาคืน ช่วยกันรักษาความสะอาดภายในห้องสมุด ระเบียบการยืมและคืน ยืมได้ไม่เกินครั้งละสี่เล่ม ครั้งละเจ็ดวัน เมื่อถึงกำหนดส่งคืน หากอ่านยังไม่จบสามารถนำมายืมต่อได้ คืนหนังสือเดิมหมดจึงจะมีสิทธิ์ยืมหนังสือใหม่ กรณีทำหนังสือหาย ขาด ชำรุด ต้องชดใช้ค่าเสียหายเท่ากับราคาของหนังสือ การสมัครสมาชิก ประชาชนทั่วไป สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาบัตรประชาชนหนึ่งฉบับ กรอกใบสมัคร ถ่ายรูปทำบัตรสมาชิก นักศึกษาสกรระดับอำเภอหนองแซง จะเป็นสมาชิกไปโดยอัตโนมัติ เจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการ นางสาวจิรนันท์ พันชัย บรรณารักษ์ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมพัฒนาห้องสมุด กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและพัฒนาทักษะการเรียนรู้ ติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สาม หก สาม เก้า เก้า สี่ สอง เก้า เฟซบุ๊กห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง เว็บไซต์ระบบเชื่อมโยงแหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอหนองแซง จบการนำเสนอ ขอบคุณค่ะ